ครับ เสร็จเรียบร้อย ขั่วหนูครับ บอกเลย สุดซีด เรียบร้อย หนูตัวใหญ่หนึ่งตัวกับตัวเล็กหนึ่งตัวเต็มถาดเลยครับผม ไปเข้าครัวกันครับ ปุ๊บ ผัดหนู
จ้า ทำอะไร ตำขนมจีน
ฮะ
ตำขนมจีน ยำขนมจีน
น้ำราดเลยครับผม สบาย ครับ สุดยอด ครับ สุดยอด ครับ เสร็จเรียบร้อย ขั่วหนูครับ บอกเลย สุดซีด